ฝังดด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าไทยทุบแหลกจัดหนักจัดเต็มล่าสุดครับรุกคืบเสนอเก็บระเบิดแนวตาควายพร้อมกับหุ่นเซนนั้นออกมาช็อกแล้วช็อกอีกวูบแล้ววูบอีกครับเพราะฉเฉลยศึกนั้นไม่อยากที่จะกลับขมินแล้วงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ข้อต่อรองของไดยเราเยอะมากกว่าที่คิดนะครับเป็นการพลิกกลับตลบปัดได้เลยแต่ที่มันพลิกไปกว่าน,นั้นครับคือในโซนจังหวัดตราดเองก็มีการตรวจพบทุนระเบิดของกัมพูชาครับซึ่งเป็นทุนระเบิด p m เอเเป็นทุนระเบิดใหม่ที่เขมรนั้นแอบมาลอบฝังดักทําร้าย่างไทยเราอีกแล้วโดวยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานอัปเดตออกมาล่าสุดครับกลายเป็นพบทุนระเบิด p m เอจากฝั่งกัมพูชาอีก ครั้งหนึ่งครับบริเวณชายแดนตราดที่สอให้ถึงการผิดข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนัน้นนี้โดยการตรวจพบครั้งนี้ครับก็เป็นหน่วยละตะเวนชายแดนตราดนะที่มีการตรวจพบทุนระเบิดบุคคลแบบ p m 2ที่เราพบเจอมากมา,ายเลยในพื้นที่บริเวณกรุงเทพที่2แต่ว่ารอบนี้มาพบในโซนจังหวัดตราดอีกครั้งนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะทุนระเบิดที่อยู่ในสภาพใหม่เลยครับสมบูรณ์100เปอร์เซ็นต์แล้วมันสวนทางกับข้อตกลงสันติภาพที่ทางไทยและก็เขมเมเพิ่งลงนามไปก่อนหน้น งานน,งานนี้ก็เป็นกองทัพเรือครับที่มีการออกมาเปิดเผยว่าทางโซนจันทบุรีตราดเองได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนบ้านหนองรีตำบลจำรากจังหวัดตราดอย่างเร่งด่วนโดยระหว่างปฏิบัติการนะครับก็เป็นทางกองร้อยทอาหารพรานช่างเนี่ยได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิด P ิโอมนทูรวมถึงวัตถุระเบิดตกค้างหลายรายการเลยครับได้แก่ทุ่นแบบทาเจ็ดิบสองเนี่ยจำนวนหนึ่งทุน่น ลูกระเบิดปืนคอครับจำนวน2ลูกแล้วก็ลูกระเบิด r p g เนี่ยอย่างละด1ลูกซึ่งจุดนั้นอย่างที่ท้านทราบกันดีนะครับเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการตัดถนนเพื่อไปป้องกันแนวชายแดนของไทยเราที่เขมมีการล้ำมาประมาณ11ไล่ด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็สามารถยึดคืนเสร็จสับมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับปักธงชาติเนี่ยอยู่ในแนวเขตชายแดนเลย ก็ถือว่าเป็นการกระทําที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับไม่แปลกเลยที่กองทัพเรือนั้นมีการออกมากระแทกใจคุนเซนว่าถึงแม้ว่าจะมีสันติภาพเนี่ยกองทัพเรือก็ยังพร้อมรบเหมือนเดิมนะครับยังคงมีการตรวจเช็คกําลังพลและติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากก็แบบนี้แหละครับยังตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่อยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมจริงๆแล้วยังมีรายงานออกมาล่าสุดจากฝั่งไทยเราครับที่ตอนนี้ตามหาคนหาย เพราะทีมเก็บกู้ทุนระเบิดของคเมนนั้นหลังจากลงนาม GBC ซึ่งก็ยังไม่พบเห็นทีมเก็บกู้ทุนระเบิดของกัมพูชาเลยและก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชาเนี่ย มาร่วมนําแผนที่กับไทยเรากับจุดที่ยังเข้าเก็บกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่บ้านของจานโดยเงื่อนไขที่จะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดในกองทัพภาคที่1ครับก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิตามมิโมยูประมาณ4.8หมื่นตารางเมตรและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่135ครอบครัวที่กัมพูชาย,ยึดครองเนี่ยจำนวน64ไร่ที่เราจะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดแต่ขามนยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับนี่เพิ่งลงนามไปแบบหมาดๆเลยนะไม่ถึง1สัปดาห์ 3, ก็เเริ่ม่มลนลกก,กกตตุิึ่งส แล้วนะครับแต่ถึงอย่างไรไทยเราเนี่ยผมคิดว่ารุกคืบหนักกว่าที่คิดนะครับเรามีการรุกคืบบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วด้วยการเข้าไปเก็บกู้ทุนระเบิดงานนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าฮุนเซนจะทําอย่างไรฮุนมาเน็จะทําอย่างไรพอถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านหนองจานได้เนี่ยมันก็เหมือนกลายกลาว่าเฮ้ยนั่นเป็นบนุรีของเรานะและคขมเมนก็เป็นการยอมรับแต่โดยดี อยู่ที่ว่าขมรจะมีลูกตุกติกอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับการเก็บกู้ทระเบิดในพื้นที่กองรับพักที่1เองแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้รุกคืบหนักขึ้นไปกว่าเดิมล่าสุดครับก็มีการเสนอขมิร่วมเก็บกู้ทระเบิดทั้งหมดเนี่ยสิบสามพื้นที่ทางโซนกองรับพักที่1โซนกองรับพาคที่2และก็โซนกองบัญชาการจันทบุรีตราดด้วยขณะนี้ครับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วเนี่ยสี่พื้นที่แล้วก็จะขายายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไป ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า13พื้นที่นั้นกลายเป็นว่ามีทั้งบ้านหนองจานมีทั้งปราสาทตาควายที่ตอนนี้อย่างที่ทราบกันครับขมิ้นก็ยังยึดอยู่แล้วเป็นการเดิมพันกับขมิ้นเลยครับถ้าเกิดว่ายอมเราในการเก็บคูทุระเบิดปราสาทตาควายก็หมายความว่าฝั่งไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสเข้าตียึดได้ทุกระยะเลยเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่างกันไปแค่30เมตรเท่านั้น โดยรายงานทั้งหมดในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับก็จะมีด้วยกัน6พื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันมา้าจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ครับและก็ช่องเหวรวมไปถึงภาษาตาควายและก็บ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็น6พื้นที่ที่เราเสนอกัมพูชาเนี่ยมาร่วมเก็บกู้ทุนระเบิดด้วยกัน ส่วนพื้นที่กองรับพระที่1ครับก็มีจํานวน3พื้นที่ได้แก่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านเนินสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วยังรวมไปถึงจังหวัดตราดนะครับชายแดนจันทบุรีเนี่ยก็มีทั้งหมด4พื้นที่ก็มีบ้านตาลางอําเภอเมืองตราดบ้านคลองม่วงจังหวัดตราดบ้านชํารากจังหวัดตราดและก็บ้านโขดทรายจังหวัดตราดนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเสนอขเมเห็นไป งานนี้ถ้าเกิดไม่รับมันจะกลายเป็นว่าไม่ทําตามข้อตกลงถือว่าเรื่องนี้เราได้เปรียบพอสมควรเลยในการเก็บกู้ทุนระเบิดและก็เข้าไปยังพร้นทต่างๆได้แต่ผมเองก็ยังเชื่อนะครับคำเมนจะมีการดึงเวลายื้อเวลาอยู่แบบนี้10ปียังไม่เสร็จกับการเก็บกู้ทุนระเบิดผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะดูจากการลงนามสันเดีภาพกันไปล่าสุดเนี่ย ยังไม่เห็นหน้าคาเมนเลยว่าจะร่วมเก็บกู้กับเราซึ่งสุดท้ายแล้วคงต้องตามกันต่อยาวๆเลยครับเกี่ยวกับคาเมนคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอป,ปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพี่ว่าครบจบในที่เดียวเอาละมาตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งครับที่เรียกว่าการปฏิบัติงานล่าสุดกับแผนการปฏิบัติงานแอคชั่นแพร นในการปรับกําลังและก็ถอนอาวุธหนักตามาติการประชุม GBC นั้นได้เห็นชอบร่วมกันแล้วกับการกําหนดถอนอาวุธนะครับก็คือวันดีเดย์เนี่ยก็คือวันเริ่มปฏิบัติการจะเป็นวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับแบ่งเป็น3เฟสด,ด้วยกันก็คือเฟสแรกนั้นจะปรับกําลังอาวุธหนักชนิดร้ายแรงตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาย,ยนเลยครับก็เป็นอาวุธประเภทจดวดหลายลำกล้องของ,ของขเขมรเองหรือว่า BM 2 1ที่มีอนุภาพการทำลายเนี่ยเป็นระยะไก,กลนะครับ30-40กิโลเมตร ส่วนเฟสที่2ครับจะเป็นการปรับกําลังประเภทไทบีจะเริ่มต้นในวันที่22ิพฤศจิกายนนี้นะครับโดยท,ทั้งหมดนั้นเป็นเวลา3สัปดาห์ซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่ทั้งหมดทั้งลากจูงอัตราจรขนาด155มิลิเมตรลงมาอันนี้ก็จะเป็นเฟสสองนะครับส่วนเฟสที่3นั้นจะเป็นการปรับกําลังประเภทไทซี จะเริ่มต้นในวันที่13ธันวาคมครับซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทรถยานเกราะรถถังแล้วจากนั้นในวันที่15พฤศจิกายนจะมีการจับประชุมเพื่อรวบรวมเฟสหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการต่อเนื่องจะมีการเกี่ยวเนื่องกันยังไงกันบ้างอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขาการปรับกําลังนะครับที่ต้องถอนขมรนก็ถือว่าสี่แซงเก่งนะวันแรกเนี่ยเอารถถังถอนออกมาเลยนะครับทั้งที่รถถังอนุภาพกันน้ำลายเนี่ยมันก็ได้ระยะเียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่า อาวุธที่หนักๆเนี่ยเบี1ครับไม่รู้ว่าขมรนจะมีการซุกซ่อนจะมีการถอนอยู่หรือเปล่าแล้วผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับขมรนจะมีลูกตุกติกอยู่เสมอแล้วก็ไม่น่าจะถอนอาวุธออกไปง่ายๆนี่ก็เป็นอัปเดตวันดีเดย์หรือว่าแอคชั่นแพลนครับจะมีการถอนอาวุธหนักร่วมกันในแนวชายแดนในพื้นที่กองทับภาคที่2เอง ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงฝั่งของเขเมรกันบ้างที่ล่าสุดครับสไลัยดึกสยบข่าวการเสียชีวิตและก็มีการออกมาถแถลงยินดีข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพลเอกสไลด์ดึกครับมีแถลงการออกมาแต่ว่ามีเพียงตัวหนังสือนะหลังจากเกิดท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์บะทะก,กันระหว่างไทยกับขมรเมื่อช่วง5วันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นแล้วล่าสุดครับขมรมีการยืนยันว่าสไลดดึกมีสุขภาพที่ปกติดียังมีชีวิตอยู่ดีและอาจเรียกได้ว่าเนี่ย ดีกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ําหลังจากฝ่ายไทยเราครับมีการปล่อยข่าวทําสงครามจิตวิทยาว่าเสียชีวิตแล้วเพื่อทําลายขวัญกาลังใจของทหารกัมพูชาเองแล้อีกครั้งนะครับว่าเป็นการปล่อยข่าวจากฝัง่งไทยเราเพื่อทําลายจิตวิทยาของขเขมรในการสู้รบกันกับประเทศรัฐปฏิสมในระยะเวลา5วันที่มีการประทะก,กันคือเงียบไปนานมาก ตั้งแต่พักกันมา3ามสเดือนผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยปรากฏตัวเลยกับโพเดารายดึกที่คุมทหารในรดีกกองทัพภาคที่2เองการกลับมาปรากฏตัวแบบนี้เนี่ยจะมีนัยยะอะไรสําคัญหรือเปล่าซึ่งก็ต้องติดตามกันหลังจากนี้นะครับแต่ที่แน่แน่คาใจอยู่อย่างเดียวเลยครับเป็นเรื่องของประสาทตาควายถ้าเกิดว่าขมิญยึดไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจังหวะรอโฉบฉวยจังหวะเอาคืนให้ได้โดยเฉพาะเรื่องการเก็บกู้ดโรเบิดนั้นต้องบีบมาครับขมิญให้พยายามเก็บกู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เก็บโอกาสที่เราจะเข้าไปยึดมัน ก็เป็นเรื่องยากมากทั้งเรื่องของพื้นที่สภาพเรื่องของความได้เปรียบที่เขมรอยู่จุดสูงคมมากกว่าแต่แทยเราเนี่ยก็ประกบไว้อยู่นะครับระยะห่างไม่แก้ 30เมตรเท่านั้นก็ยังมีการรายง,งานเพิ่มเติมออกมานะครับเราจะเอาขึ้นอยู่แล้วในช่วงก่อนที่แม่ทัพกุ้งจกกะเกษียณครับแต่เนื่องจากไม่ได้รับไฟเขียวก็เลยต้องหยุดเจราจาสันติภาพกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองก็เดี๋ยวยังไงรอ u เด a ติดตามกันนะครับทั้งเรื่องของการเก็บกู้รุ่นเบิดเรื่องของเขเมินจะทำตามสัญญาหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของภาษาตาควายหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยจะมีการเจราจายังไง คงต้องตามกันต่อนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับาคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไคร b ์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กักบขออ่าวเด็นในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย